สนุกสนานกับมาสเตอร์คีย์คู่หูคู่เพลง ต่อด้วยก่อนบ่ายคลายเครียด กิติหรือโป้งเหน่งเชิญยิ้มกลับมาจากเมืองนอกทำให้เขาได้เจอกับบานเย็นเต๋าสโรชา บานเย็นจะถูกกิติกลั่นแกล้งหรือไม่ รอชมตอนใครโศกกันต่อค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไลบอนเอฟมีดีครบ 7 ได้ครบทุกความต้องการ เผ็ดเปรี้ยว หวานกลมกล่อม เข้มข้นครบรส ใหม่ มาม่าเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟ ดื่มเลยละกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
มาสคีคู่หูคู่เพลง
มาพบผู้แข่งขันของเราเลยครับคุณนุ่น
ค่ะ น้องบอยนะคะ ตอนนี้มีอยู่1คะแนนนะคะ น้องชมพู่ยังไม่มีคะแนนค่ะ น้องยิปซี1คะแนน และน้องกายยังไม่มีคะแนนค่ะ
วันนี้นะครับเรามีคะแนนให้เก็บนะครับ3ข้อข้อละ1คะแนน เพราะฉะนั้นมี3คะแนนให้เก็บในวันนี้ ก็ตั้งใจเล่นกันหน่อยแล้วกันครับแต่ศิลปินที่เราพามารายการเราวันนี้นะครับรับรองว่าแปลกไม่เหมือนใคร เขาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับ เพื่อนมนุษย์ในนาทีสุดท้ายครับ
อ๋อ รู้
วาระสุดท้ายก็ต้องพึ่งคนเหล่านี้ครับ ต้องเสียสละครับถึงจะเป็นได้
อ๋อแม่ค้าขายผลไม้
เขาคือ เขาถูกต้องครับเขาคล้ายๆกันครับเขาคือสับปะรดครับ
สับปะรด
แล้วเขาเป็นสับปะเลอพิเศษยังไงครับคุณพ่อ
ทำไมคะแตกต่าง
คือเขาไม่ใช่สับปะรดธรรมดาเขาเป็นสับปะเหร่อไฮโซ เพราะว่าเวลาเขาทำพิธีเผาศพนะครับเขาก็จะใส่สูทผูกไทอย่างหล่อ
สับปะเลอใส่สูททำงาน
ครับ
แล้วศพนี่ไม่ต้องใส่ทักซิโด้กันเลยเหรอครับ
คือนอกจากจะเป็นสับปะเหร่อไฮโซและที่พิเศษนะครับเขามีเสียงร้องครับร้องเพลงได้ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ไม่ใช่ว่ายอดเยี่ยมธรรมดาเคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองถึง2อัลบั้มแล้วด้วย
ชาติก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขัน
ผมก็เลยมีความคิดว่าน่าจะเปลี่ยนลุคของตัวเอง ผมก็เลยได้ชุดมาจากเจ้าภาพ
ศพน่ะเหรอ
ครับเอาชุดศพมาใส่ครับ
ครับผมว่าน้ำหอมทำไมกลิ่นเหมือนฟอร์มาลีนจังเลย
คุณครับ รู้ไหมว่าการสะสมของแบคทีเรียสามารถนำไปสู่การเสียวฟันได้
จริงเหรอครับ
งั้นมาดูฟันของคุณกัน นี่คือการสะสมของแบคทีเรียครับ ลองใช้ Colgate Total Sensitive ใหม่ ลดการสะสมของแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง พร้อมลดการเสียวฟัน ใช้มาหรือยังครับ ครับ งั้นมาดูฟันของคุณกันอีกครั้ง เห็นไหมแบคทีเรียลดลงเยอะเลย
อาการเสียวฟันก็ลดลงครับ
Colgate Total Sensitive ลดการสะสมของแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง Colgate ยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
<laughs> ชอบใช่ไหมไม่ใช่แค่หอมสะอาดอย่างเดียวนะ
เพราะวันนี้เกรดแอ็กซี่ให้มากกว่าความสะอาด เพราะฆ่าเชื้อไวรัสหวัด H1N1 ได้ สะอาดมั่นใจ เกรดแอ็กซี่ฆ่าเชื้อไวรัสหวัด H1N1
ดรฟรานเชสกา ฟาสโก ผู้เชี่ยวชาญด้านผมขาดหลุดร่วง
ดิฉันในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะและลดผมขาดหลุดร่วง ดิฉันได้คิดค้นผลิตภัณฑ์สูตรใหม่นี้ร่วมกับ Sunsilk เพื่อช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เคล็ดลับอยู่ที่การเริ่มบำรุงตั้งแต่โคนผม ด้วยการคิดค้นร่วมกันนี้ เราจึงได้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สุขภาพผมดีขึ้นตลอดเส้น
พิสูจน์ซันซิลใหม่ ซันซิลสูตรลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ร่วมคิดค้นโดยดรฟรานเชสกา ฟาสโก
วันนี้จากการตอบรับของประชาชนทั่วประเทศ กล่องเปล่า UHT 5 ล้านกล่อง ได้รับการรีไซเคิล และสร้างเป็นชุดโต๊ะนักเรียน มอบให้เด็กไทยถึง 2,000 ชุด โครงการกล่องวิเศษ พร้อมเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และหวังว่ากล่องเปล่า UHT ที่บ้านคุณ จะได้มีโอกาสเปลี่ยนสภาพเป็นโต๊ะเรียนเพื่อเด็กไทย รีบส่งวันนี้โครงการกล่องวิเศษ โดยอัมพลฟู้ด
ประกาศผลรางวัลซีไรต์รอบคัดเลือกประเภทกวีนิพนธ์และพูดคุยกับต้าวริศกับบทบาทนายทหารหนุ่มผู้อ่อนไหวจากละครกุหลาบไร้หนามพร้อมหลากหลายข่าวบันเทิงทั้งไทยและเทศโต๊ะข่าวบันเทิงพุธนี้
คุณลองสูตรใหม่ดีที่สุดของ Breeze Power แล้วหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณเนรมิตศรีเมือง
แหมเดี๋ยวจะหาว่ารายการมาสเตอร์คีย์พาใครมาร้องเพลงเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลยขอบอกว่าคนนี้ละดังของแท้เพราะดังทั้งโลกนี้และปรโลก เพราะเขาคือพี่เนรมิตศรีเมืองเจ้าของฉายาสัปเหร่อไฮโซตำนานแห่งวงการสัปเหร่อแห่งประเทศไทย ว้าวว้าวใส่สูทผูกไทหล่อเนียบเฉียบนิ่งขนาดนี้คงได้เวลาไปพบลูกค้าแล้วใช่ไหมครับ และวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีคือสถานที่นัดพบระหว่างพี่เนรมิตและคุณลูกค้าที่ถึงแม้จะไม่สามารถคุยกับลูกค้ากันได้แบบตัวเป็นๆก็ตามแต่ใจนั้นสื่อกันได้เลยทำให้ทุกงานศพที่ผ่านมือพี่เนรมิตนั้นเป็นที่พออกพอใจของเจ้าภาพแถมยกระดับสัปเหร่อไทยให้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่ายกย่องอีกด้วย
ครับที่เห็นอยู่ด้านข้างๆผมนะครับก็คือผลงานของผมทั้งนั้นเลยนะครับคือทุกศพนะครับที่ติดอยู่บนกำแพงที่อัฐิต่างๆเนี่ยผ่านในการกระบวนการที่ผมทำพิธีและก็เผามาทั้งหมดนะครับ คือพ่อหลวงจะพูดตลอดเวลาเลยว่าการที่เราจะคืนอะไรให้กับแผ่นดินเนี่ยไม่ต้องไปโพธนานี่ไงผู้ที่อยู่ปิดทองหลังพระผมว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันทุกๆศพแล้วศพเล่าผมก็อยู่กับศพที่ไม่พูดแต่ผมก็มีความสุขเพราะว่าผมตั้งใจทำในสิ่งที่ คนหลายๆคนทำไม่ได้ แต่งตัวดีเขาก็เรียกไฮโซ ตำแหน่งไม่โตแต่โอ้โหคนมองคิดกันไปใหญ่ว่าคงไม่จนเงินทองแต่อยากให้ลองมองหัวใจไฮโซ
แหม รูปหล่อใจงามแถมเสียงก็ดีถึงขั้นออกเทปมาแล้วนะเนี่ยถ้าอยากรู้จักลีลาและคารมของพี่เนรมิตให้มากขึ้นอีกก็กลับไปที่สตูดิโอกันเลยดีกว่าครับ
สาเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกับการที่คุณเวลาไปทำศพทำอะไรแล้วคุณใส่สูทเนี่ยใครเป็นคนคิดให้ใครเป็นคนทำแล้วมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกณฑ์เหตุบังเอิญมากกว่าคือไปยืนดูเขาทำศพ สมัยก่อนก็มี ตอนนี้ผมเรียกอาจารย์เขาอายุ70กว่า ก็ไปยืนก็ไปชะเง้อไปดอมๆมองๆ
ว่าเขาทำยังไงบ้าง
แกก็เห็นเนี่ยเห็นแววเห็นแววดีกว่าแมวมอง
อ่าฮะ
เห็นแววอันนี้เด็ดเขา บอกว่า ลองทำดูไหมผมก็เลยไปช่วยช่วยไปช่วยมาจะเป็นการซึมซับ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นสัปเหร่อเต็มตัวเมื่อไหร่สมัยนั้น
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเป็นโดยไม่รู้ตัว
มาถึงเวลาพอสมควร ก็มาทำเป็นอาชีพก็ทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าเราทำด้วยใจ
ใครเป็นคนแนะนำให้ใส่สูทผูกไททำงานอย่างนี้
จริงๆแล้วผมชอบนุ่งกางเกงขากล้วยมีผ้าขาวม้าแล้วก็เสื้อ ยืดอะไรเงี้ยผมว่ารู้แล้วเป็นโบราณ
โบราณดี
แต่สมัย ยุคนี้แล้วเนี่ยเราจะไปทำอย่างนั้นก็มันเขาเรียกว่าไม่ร่วมสมัยผมก็เลยมีความคิดว่าน่าจะเปลี่ยนลุคของตัวเอง ผมก็เลยได้ชุดมาจากเจ้าภาพ
เจ้าภาพหมายถึงศพน่ะเหรอ
ครับเอาชุดศพมาใส่ครับ
นี่คุณใส่ชุดศพเหรอครับเนี่ย
ครับส่วนใหญ่
ว่าแล้วครับผมว่าน้ำหอมทำไมกลิ่นเหมือนฟอร์มาลีนจังเลย
อีกนิดนึงเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเคยทำเพลงเคยเป็นนักร้องมาด้วยทำอัลบั้มอะไรออกมาด้วยใช่ไหม
ทำอัลบั้มให้ถวายกับวัดที่วัดนะครับ
ผมติดตามเลยครับอัลบั้มแรกนี่ศพจ๋าเลอลาก่อน
ใกล้เคียง ชุดแรก สัปเหร่อไฮโซครับ
เข้าคำถามเราดีกว่านะครับเกี่ยวกับสัปเหร่อไฮโซของเราดีกว่าและคำถามของเราก็คือนะครับคุณเนรมิตทำอาชีพสัปเหร่อเผาศพมาแล้วกว่าหมื่นศพครับ อยากทราบว่าคุณเนรมิต อยู่มาแล้วทั้งหมดกี่วัดครับระหว่าง 1 5 วัดครับ
5 วัดอย่างแน่นอนนะครับวัดแรกเนี่ยสาเหตุที่อยู่แล้วต้องออกมาเพราะว่า โดนไล่ออกเพราะว่าไปขโมยเงินเณรนะครับผม ออกมาจังหวะเณรกำลังนอน
เดี๋ยวก่อนเณรมีเงินได้ไง
เป็นปัจจัยขวัญถุงที่ญาติ ให้ไว้เนี่ยก็โดนไล่ออกมาครับไปอยู่วัดที่2นะฮะก็ไม่แคล้วอีกแล้วนะครับไปขโมยตาลปัตรเจ้าอาวาสมานะครับ เป็น5 วัดจะมาอยู่วัดบัวเนี่ยครับ
บัวขวัญ
ครับผมหรือ2ครับ9วัดครับ
9 วัดนะครับเขาว่าทำบุญเนี่ยยังต้องทำ9วัดชีวิตจะได้ก้าวหน้า
นี่
ถูกต้องไหมครับเคยดูหนังเรื่อง9วัดใช่ไหมครับ เป็นไงเรื่องเป็นไงครับ
ก็เป็นอย่างนี้แหละครับก้าวมาทั้งหมดนะครับ
ครับผมวัดแรกที่เขาอยู่นะครับอยู่มา10 ปีหลังจากนั้นก็คิดว่าอยากจะก้าวหน้าก็ต้องอยู่9วัดเราจะอยู่วัดที่2วัดที่3วัดที่4วัดที่5ต่อไปดีไหมไม่เอาดีกว่าเสียเวลาก็เลยตัดสินใจอยู่วัดที่9เลยครับ เชื่อใจครับ
ตอนนี้จะต้องตอบกันแล้วนะครับว่า5วัดหรือ9วัดครับ ตอบ เหมือนกันหมดมาถามคุณเนรมิตดีกว่า
ค่ะเป็นสัปเหร่อมาโอ้โหเป็นหมื่นทำศพมาหมื่นศพแล้ว
ครับ
อยู่มากี่วัดคะ
อยู่มาทั้งหมดก็9วัดครับ
เป็นไงล่ะโอ้โหทำไมจะมีประสบการณ์ถึงขนาดนั้นถึง9วัดทีเดียว
แต่อันนั้นมีการบนบานศาลกล่าวของคุณแม่ไว้
ครับ
จริงๆมี100อย่างพันอย่าง7ป่าช้า8ป่าช้าทำไมถึงเขาไปเป็นบนเป็นสัปเหร่อ
บนยังไงฮะ
เขาบนว่าถ้าเกิดฟื้นขึ้นมาเนี่ยจะให้ไปเป็นสัปเหร่อ9วัด
อ๋อแล้วฟื้นไหมฮะ
ผมเป็นโรคลมชัก
ครับ
ฟื้นสิครับพี่น้องครับโอ้โหยืนอยู่ตรงนี้
ตกลงเกิดจากการเหมือนกับบนบานว่าถ้าหายปั๊บก็จะมา
ใช่
ทำหน้าที่
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอาชีพนะครับเพิ่งมาเป็นอาชีพได้14ถึง15 ปีนี่เอง
แล้วจริงป่ะเขาบอกว่ารายได้นี่ต่อเดือนเนี่ย5 หลักมากๆเลยอ่ะ
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
จริง
มากกว่าครับ
นี่เห็นไหมครับว่าอาชีพสัปเหร่อนะครับปัจจุบันดูถูกกันไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้รายได้เป็น6 หลักแล้ว
คือจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะแต่งตัวอย่างไรนะครับเขาทำเนี่ยทำมาจากข้างในนะครับต้องมีจิตมีใจที่จะทำสิ่งนั้นๆไม่ว่าอาชีพสัปเหร่อที่คนก็ตราหน้าว่านี่มันเป็นสัปเหร่อหน้าขยะแขยงปัจจุบันนะครับตัวผมเองนะครับทำให้เห็นเลยว่าคนคนนี้จริงๆนะครับไม่ใช่มาตราหน้าว่าอุ้ยมันเป็นสัปเหร่อหน้ากลัวหน้าขยะแขยงผมถามจริงๆคุณพ่อคุณแม่คุณที่เสียชีวิตมาเนี่ย พวกสัปเหร่อหรือครีเมชั่นทั่วประเทศเนี่ย เขาทำเสียสละขนาดไหนอย่าไปพูดให้เขาเสียใจเพราะว่าคนคนนี้เขากำลังส่งแม่คุณขึ้นสู่สวรรค์เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังโดยแท้จริงคนไม่เห็นผีเห็นแน่นอนครับขอขอบคุณครับ ผมนึกถึงสโลแกนมาอย่างหนึ่ง
อะไรฮะ
เผาวัดบัวขวัญขึ้นสวรรค์ทุกคนครับ
เอาละค่ะฟังแล้วนะคะรีบด่วนเลยค่ะถ้าหากว่าจองช้าอดนะคะอดขึ้นสวรรค์ เหรอ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับคุณเนรมิตศรีเมือง
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่เดียวนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับ2แขกรับเชิญสักครู่เดียวกับมาสคีคู่หูคู่เพลงครับ
ขอโทษนะคะ ฟันมีปัญหาเหรอคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
แต่ถ้าต้องการปกป้องแบบครบสูตรแค่เกลืออย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะ ต้องนี่คอลเกตเกลือสมุนไพร สูตรผสานพลังฟลูออไรด์รวมประโยชน์จากเกลือสมุนไพรและฟลูออไรด์เพื่อการปกป้องอย่างครบสูตร ดูหนังให้สนุกนะคะ ไป คอลเกตเกลือสมุนไพรเพื่อการปกป้องครบสูตร
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
ไปเมืองนอกทีไร กินแกงเผ็ดไทยไม่อร่อยเลย ไม่น่าเชื่อว่ารอยไทยจะมีวิธีทำตามสูตรโบราณครบเครื่องทีเดียว ตั้งแต่เครื่องปรุงน้ำพริกแกง เขาก็เลือกสรรพิถีพิถันผัดจนหอมด้วยหัวกะทิ ปรุงรสกำลังดี ได้ทั้งสีได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งรสไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็จะได้กินแกงไทยอร่อยแน่ๆรอยไทยถูกใจคุณชาย
อัมพลฟู้ด
คุณอยากได้อะไรจากน้ำยาล้างจาน
ขจัดคราบมันนะคะ
ไลปอนเอฟ
ต้องขจัดกลิ่นคาวได้ดีด้วยค่ะ
ล้างได้เยอะๆ
ต้องไร้กลิ่นติดจางไร้สารตกค้าง
หนึ่งเดียวมีดีครบ7ต้องไลปอนเอฟ
แรงโน้มถ่วง ทำให้ผิวเราหย่อนคล้อยได้ จนบางคนยอมไปผ่าตัดยกกระชับหน้า สำหรับชาเจอวิธีต้านแรงโน้มถ่วงแล้วค่ะ
ด้วย Regeneris Micro Sculpting Cream ใหม่ แม้ผลไม่เท่าเทคนิคยกกระชับผิว แต่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้ดูกระชับเต่งตึงและดูอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ต้านผิวหย่อนคล้อยไม่ต้องพึ่งเทคนิคยกกระชับ
Regeneris ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
วันละ3เวลาเช้ากลางวันและก่อนนอนเพื่อสุขภาพฟันที่ดีที่สุดตลอดไปสบู่ไหมทองสบู่ลดสิวฝ้าจุดด่างดำอย่างเป็นธรรมชาติต้องสบู่ไหมทองเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับและวันนี้รายการของเราต้องขอต้อนรับนะครับสองนักแหล่นะครับคุณแสงเทียนเสียงทองและคุณพนมกรนครกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเพลงที่ร้องนี่ของคุณ
เป็นเพลงของคุณพี่ทศพลหิมพานต์
ทศพลหิมพานต์เลยแล้วเสียงก็ แหล่ได้เพราะมากแล้วเคยร้องกับคุณทศพลด้วย
ก็ปกติทุกวันนี้ก็จะเดินสายทำขวัญนาคอยู่กับคุณทศพลหิมพานต์
แล้วไอ้แหล่ที่แหล่สดแหล่อะไรแหล่ได้ไหม
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ลองแหล่ให้ฟังกันหน่อยได้ไหม
โอเคดีเหมือนกัน
สวัสดี สีสวัสดิ์เชิญมวลญาติมา ทางนี้จะร้องเป็นกลอนกล่าวพาทีให้พี่น้องนี้โปรดจงมาฟัง ไม่ได้ลูกขอไว้ก่อน พิธีกร ก็สวยแม่รวยเสน่ห์ชื่อผู้ชายหรือก็เท ไม่ใช่ย่อยรูปร่างหรือก็รอไม่ใช่น้อยๆสวยไม่ใช่ย่อยพี่รุ่งทุกชื่ออะไรนะ พี่นุ่นทองรวงทอง อันนั้นนี่ฝ่ายทางนี่ชื่อนิโนเมธานีแม้ดูรอเต็มที่ ดูการชัดชัด ตลกดาวลุ่งสองคนดูให้ถนัดชื่อแจ็คชื่อแจ็ค เต้นก็ดีจัด ไม่ลงอะไรเนี่ย เต้นมาแจ๊ดชวนชื่นน่าระรื่นจริงนะแจ็คแจ็คเชิญยิ้มก่อมาหน้าตาผ่องใส ทำรายการนี้แม่โชคดีชื่นใจขอให้ทุกคนจงได้ ร่ำรวย ร่ำรวย
โอ้ยขอบคุณครับเข้าคำถามของพี่ทั้งสองคนเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
คำถามของเราก็คือ เนื้อร้องเพลงแหล่ที่ว่ากิ้งก่ากิ้งกือมีที่มาจากเพลงอะไรเดี๋ยวให้พี่เขาทำตัวอย่าง นี่แหละครับ คิดว่ามีที่มาจากเพลงอะไรระหว่างหนึ่งแหล่นาคสั่งสีกาครับ
โอ้นิ่มน้อง แม่ทองพันช่างพี่นาคอสั่งดึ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 ง
เฮ้ยเดี๋ยว เขากิ้งก่ากิ้งกือแกเด๋อปูมาไงเฮ้ย
หรือสองครับ แหล่รำวงแห่นาคครับ
เพลงนี้มีกิ้งก่ากิ้งกือของจริงครับ
ยังไง
ไม่เชื่อฟังครับ กิ้งก่ากิ้งกือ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  เชื่อแจ๊ครับเพลงนี้ครับต้องตอบกันแล้วครับ
เหมือนกันหมดนะครับ เอาละแหล่นาคสั่งสีกากันหมดเลย
ตกลงเพลงที่ร้องกิ้งก่ากิ้งกือเนี่ยมันมาจากเพลงอะไรคะ
กิ้งก่ากิ้งกือคือ ลูกเล่นหรือว่านาสิกหรือว่าลูกคอเพลงทุกเพลงที่ทศพลหิมพานต์นำมาร้องเนี่ยส่วนมากในต้นกำเนิด จะใช้เพลงอะไรร้องก็แล้วแต่ที่ใส่ลูกคอก็จะเป็นกิ้งก่ากิ้งกือหมดแต่เพลงที่เขานิยมรู้จักกันมากก็คือเพลงแหล่นาคสั่งสีกาครับ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ทำให้ได้คะแนนไปคนละ1คะแนนครับเข้าสู่คำถามข้อต่อไปของเราเลยนะครับเพลงแหล่ครับมีที่มาจากอะไร ระหว่าง 1การเทศครับตัวเลือกที่2ครับการสวดมนต์ครับตอบแล้วพลิกคำตอบครับปอยบอกว่าการเทศนะครับชมพู่บอกว่าการเทศยิปซีบอกว่าสวดมนต์นะครับและ กายนะครับก็บอกว่าเป็นการเทศเหมือนกันนะครับ
ตกลงว่ามาจากการเทศหรือการสวดมนต์คะ
ก็ต้องอธิบายแบบนี้อีกคำว่าแหล่เนี่ยมันมาจากพื้นบ้าน
ค่ะ
อย่างเป็นเพลงแหล่อีแซวเป็นเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงอะไรแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดถามว่าแหล่ที่คุณทศพลนำมาร้องพื้นฐานมาจากไหน ก็ต้องนำมาจากพื้นฐานของการเทศครับ
ยังไงครับยังไงเล่าประวัติให้ฟังนิด
คือจริงๆเนี่ยถ้าบวชเป็นพระเป็นสามเณรเนี่ย เขาเรียกว่าเทศแล้วการเทศเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง
จะมีหนึ่งเขาเรียกว่าธรรมปมาณิกา
เทศแบบธรรมะคือเทศสอนกันธรรมดาอาตมาภาพจะได้แสดงวิสัชนาพระธรรมเทศนานี่คือการเทศธรรมะ
ครับอีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่าโคสัปปมาณิกา
นี่คือสโลแกนเขาเรียกว่ากุศโลบายของพระที่จะชักชวนยังไงให้คนมานั่งฟังเทศไม่ง่วงไม่หลับก็เลยต้องมีการร้องเป็นแหล่เพลงทุกเพลงที่ทศพลนำมาร้องเนี่ยจะเป็นเพลงของพระเขาแหล่มาก่อน แต่พอทศพลนำมาร้องใส่จังหวะตะโพนใส่จังหวะชิงฉาบดนตรีเขาก็เลยเรียกว่าเพลงแหล่แต่ถ้าพระนำมาเทศเขาเรียกว่าเทศแหล่
มาดูคะแนนกันสักนิดนึงนะคะตอนนี้น้องบอยนะคะนำไปที่3คะแนนส่วนน้องชมพู่น้องยิปซีและน้องกายอยู่ที่2คะแนนค่ะ
ให้สองท่านฝากผลงานนิดนึงดีกว่าครับ
ค่ะ
จริงๆเลยเพลงอัลบั้มชุดนี้พระคุณพ่อพระคุณแม่เกี่ยวกับเรื่องงานบวชจะอยู่ในอัลบั้มชุดนี้แหล่พระคุณพ่อตอนนี้ยังไม่มีวางแผง
ครับ
เนี่ยใครอยากได้ก็จะได้ต่อเมื่อผมไปทำขวัญนาคกับคุณทศพลหิมพานต์
หิมพานต์วันนี้ต้องขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแสงเทียนเสียงทองคุณพนมกรนครกันนะครับขอบคุณมากๆครับ เวลาของเราวันนี้หมดลงแล้วนะครับพรุ่งนี้จะกลับมาพบกันใหม่กับมาสเตอร์คีย์คู่หูคู่เพลงวันนี้ผมทีมงานและก็ผู้แข่งขันทั้งหมดรวมไปถึงแขกรับเชิญลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทีวี
ทีวีเอาไว้ดูกันเราดูมันเขาเรียกทีวี
ใส่ใจใส่รักกับน้องวิก3ชวนรักโลกกันครับหยุดเพิ่มขยะกล่องโฟมที่ย่อยสลายยากตั้งแต่วันนี้พกกล่องแจ๋วช่วยได้นะครับ
ใส่ใจใส่รักกับน้องวิก3ชวนรักโลกกันครับ หยุดเพิ่มขยะกล่องโฟมที่ย่อยสลายยากตั้งแต่วันนี้พกกล่องแจ๋วช่วยได้นะครับ
โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า รสอูมามิรสอร่อยกลมกล่อมจากอายิโนโมโตะ แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 high calcium 2 กล่องให้ปริมาณแคลเซียมเพียงพอต่อวัน
วิธีการลดโลกร้อนของปายเนี่ยก็คือว่าเราเปิดแอร์แค่ 25 องศา ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิที่ปายรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้เย็นแล้ว ถ้าเกิดว่าเปิด แบบ 23 องศาใช่ไหมคะมันจะทำให้แอร์เราร้อนขึ้น และทำให้โลกเราอะร้อนขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดแอร์แค่ 25 องศาก็พอนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับสู่วันพุธที่
สวัสดีค่ะ
14 กรกฎาคมนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นงานเปิดวิกบิ๊ก3นะครับก็มีการนำเสนอละครใหม่ๆในครึ่งปีหลังนี้นะครับก็หลายเรื่องด้วยกันท่านผู้ชมคงจะทราบข่าวจากโต๊ะข่าวแล้วนะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับอย่างเช่น365
ค่ะ ค่ะ
วันแห่งรักคู่เดือด7ประจันบานรักทรชนอย่างนี้นะครับความคิดของท่านมาได้ที่
ค่ะ
4838777 นะครับ
ค่ะส่งกันเข้ามานะคะ เราก็จะพาไปดูบรรยากาศของการจัดงานแถลงข่าวเปิดวิกบิ๊ก3กันเลยนะคะ ซึ่งบรรยากาศที่จัดเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะจำลองแบบโรงภาพยนตร์ค่ะ
ยังคงคอนเซปต์ความแปลกและแหวกแนวเหมือนเดิมนะครับสำหรับงานเปิดวิกบิ๊ก3ซึ่งในครั้งนี้นะครับทางช่อง 3 ก็ขอมาในคอนเซปต์ของโรงภาพยนตร์ที่พร้อมจะเสิร์ฟอรรถรสความบันเทิงเกี่ยวกับละครนะครับจำนวนกว่า 10 เรื่องในครึ่งปีหลังนี้รวมไปถึงภาพยนตร์นะครับทางจอแก้วที่คับไปด้วยคุณภาพในช่วงของหนังดังสุดสัปดาห์ตลอดปีนี้เช่นกันครับ ประเดิมเปิดตัวก็ทำเอาผู้สื่อข่าวกรี๊ดกันสนั่นจอเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาพยนตร์บนจอแก้วกับช่วงของหนังดังสุดสัปดาห์ที่ได้7ผู้กำกับหนังมืออาชีพมาร่วมกันถ่ายทอดความสนุกนะครับโดยเฉพาะเรื่องล่าสุดนะครับผู้ใหญ่บ้านนะยะที่ได้หนุ่มเอชายามาสร้างสีสันพลิก character เรียกเสียงกรี๊ดจากแม่ยกครับ
คนอย่างฉันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หรือไง
ขณะที่ละครเปิดวิกบิ๊ก3ลัดส่งท้ายปีเสือนี้นะครับก็เข้มข้นไม่แพ้กันกับละคร10 เรื่อง 10 รสที่ได้นักแสดงชั้นนำมากความสามารถมากประสบการณ์มาถ่ายทอดความสนุกให้คอละครช่อง 3 ได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นมงกุฎดอกส้ม ซีบราพัชระดวงใจนักรบมนรักลูกทุ่ง ระบำดวงดาว7ประจันบาน365 วันแห่งรักคู่เดือด รหัสทรชนละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาทาราหิมาลัยดวงใจอัคนีปตภีเล่รักวายุพักมนตราและวนิดาครับ
เท่าที่เมื่อกี้เห็นละครแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิด teaser ให้ดูทุกเรื่องน่าดูหมดเลย แล้วรู้สึกว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่แบบได้เป็นกำไรของคนดู เพราะว่าทุกค่ายทุกตัวละคร ทุกนักแสดงทุกผู้จัดเงี้ยคือตั้งใจที่จะผลิตละครแบบดีๆ แล้วก็แบบใหม่ ๆ แบบเขาเรียกว่าแปลกๆใหม่ๆ
ต้องบอกว่าต้องติดตามครับว่ามันไม่ได้สนุกแค่ teaser หรือไม่ได้สนุกแค่โปรโมทที่ตรงนี้หรอกครับผมว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาข้างในสนุกยิ่งกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเรื่องคู่เดือด เดือดสุดๆ มันสุดๆเลยทีเดียว
เราว่าเรื่องเราสนุกแล้วนะ เรามาดูเรื่องคนอื่นแบบโอ้โห สนุกมากสงสัยแบบว่าหลังจากไตรมาสเนี้ยดูกันมัน คนดูได้ดั่งใจไม่น่าผิดหวังแน่นอนอ่ะ
พวกเราก็เป็นตัวแทนจากระบำดวงดาวค่ะ จะบอกว่าบทนี้ไม่มีน่าเบื่อเลย มีตั้งแต่เป็นโคโยตี้ เป็นเด็กเชียร์เบียร์ เป็นเด็กถูรถทำงานในผับ แล้วก็ <laughs> ขายกล้วยแขก มีหมดทุกอย่างหลากหลายมากมายมากค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
งานนี้แฟนๆช่อง 3 ร่วมติดตามความสนุกแบบครบรสของละครที่คัดสรรมาด้วยคุณภาพตลอดปลายปีนี้ได้นะครับ ประเดิมล็อตแรกกันยายนนี้ครับ เฉลิมพล ภูลสวัสดิ์รายงาน
มากันที่รางวัลซีไรต์นะครับหรือว่ารางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศหนังสือที่เข้ารอบสุดท้ายแล้วนะ